ถึงวันนั้น ถ้า กำลังตอกตะปู ค้อนอุ๊ย มือขวาจับค้อน มือซ้ายจับตะปู ปังฟาดนิ้วโป้งเข้าไป มือซ้ายไม่เคยต่อว่ามือขวาเลย มือขวารีบปล่อยค้อนแล้วมาจับมือซ้าย มือซ้ายก็ไม่ได้ขอบคุณ มือขวาก็ไม่ได้เมตตาอะไร ทุกคนทำหน้าที่กันโดยสมควร วันก่อนลูกสาวผม กำลังไม่ค่อยสบาย แล้วผมก็ดูแลช่วยเหลือเขา เขาก็บอกว่า หนูซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณ ที่พ่อช่วยหนู ผมบอกว่าผมไม่ได้ช่วยอะไร แล้วผมก็บอกว่า มันเหมือนมือซ้ายกับมือขวา ที่วันที่มือซ้ายกำลังเจ็บปวด มือขวาเข้าไปประคับประคอง มือขวาก็ไม่ได้ทำอะไรให้มือซ้าย มือซ้ายก็ไม่ได้ต้องขอบคุณมือขวาหรอก แต่เราคือหนึ่งเดียวกัน ลูกสาวผม โห พ่อเอาจริงเลยเหรอ <laughs> ไม่ นี่เขาเรียกธรรมะชั้นลึก ถ้างั้นหนูก็มีสิทธิ์ใช้เงินพ่อถูกไหม <laughs> ไอ้นี่ออกนอกเรื่องแล้วลูก <laughs>